อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่อง AYAMA Capital ด้วยนะคะ
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับพวกเรา AYAMA Capital นะครับผม วันนี้นะครับก็จะอยู่กับ deck profile ของ deck V นะครับ ของนารุคามินั่นเอง ก็จะเป็นสายของ Vanquisher นะครับผมที่ได้รับของใหม่จาก V บี ที สิบสอง นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ เกรดศูนย์ครับผม ตัวเริ่มครับ Spark Kid Dragoon อ่ะ ไม่ถูก ride ทับครับโจการ์ดหนึ่งใบแล้วก็ได้รับ Quick Shield นะครับ ถ้าอีกฝ่ายเป็นเกรดหนึ่งหรือสูงกว่าเนาะ ก็ ไม่มีอะไรก็ตัวเริ่มสบายเด็ก trigger ครับตอนนี้ก็เพื่อใส่เป็นคีเจ็ดนะครับผม แล้วก็ draw ห้าใบนะครับ จึ๊บอ่ะ โอเคครับ ก็จะเป็นคีเจ็ด draw ห้านะครับผม จริงๆแล้วเล่นคีหก draw หกก็ได้นะครับในสำหรับใครที่ชอบเล่นแบบ ได้ draw หาของเล่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม แต่พี่โอ๊ตมองว่าเล่นเป็นคีเจ็ด draw ห้าแล้วกัน เพราะว่า deck เราเนี่ยตั้งแต่มีของเสริมใหม่มานะครับ เราสามารถ เพิ่ม Accel ได้นั่นเอง ก็จริงๆมือมันก็จะอยู่เท่าเดิมแหละ แต่ว่า พอมันมี Accel เพิ่มมันมีความสามารถในการโจมตีเพิ่มขึ้น การใส่ Critical Trigger ลงไปใน deck ก็ช่วยให้สามารถดัน dam ได้สูงขึ้นนั่นเองนะครับผมก็เลยใส่ไว้อย่างนี้นะ สำหรับใครที่ไม่ชอบก็ลองปรับแต่งกันได้นะครับผม อันนี้แล้วแต่ความชอบนะ ต่อไปครับก็เป็นตัวของเกรดหนึ่งเกรดหนึ่งนะเดี๋ยวเรามาเริ่มที่ เอาของเก่าก่อนนะครับผม ก็ Rising Phoenix ครับใส่สามใบ Rising Phoenix ครับเมื่อเห็น rear guard ของคู่แข่งครับถูกบายในช่องอ่าถูกบายใน turn ของเรานะครับ แล้วก็ลงมาในระดับโซนเนี่ยสามารถ superior call ลงมาในช่อง rear และบวก สามพัน ได้นั่นเอง ก็เป็นเหมือนบอร์ดฟรีนะครับใส่ไปสามใบจริงๆชอบชอบถ้าชอบใส่สี่ก็ได้ แต่ว่าใส่แค่สามใบนะครับผมรู้สึกว่าใส่ไปแค่นี้ก็น่าจะพอแล้วนะครับ ต่อไปครับเป็นตัวของเปิดห้าสามไมตี้โบ สามใบนะครับผม ตัวนี้ครับมี skill ครับผมสอง skill นะมี skill ช่อง rear ครับ ใน turn ตัวเองครับผมถ้ามีการ์ดถูกบายของใครก็ได้ครับบวกห้าพันแล้วก็ van rear ครับลงสนามไปได้ห้าสามนะครับผมแล้วก็ตัวใหม่ครับอย่างตัวของเซนโบดากูนสี่ใบ ตัวนี้มี skill สอง skill ครับเอา skill แรกก่อน van ช่อง vanguard เท่านั้นครับเมื่อลงสนาม เปิด top card เจ็ดใบครับนำการ์ดที่มีคำว่า Vanquisher ไม่เกินหนึ่งใบนะครับจากที่เจอนะครับผมนำขึ้นมือ และอีก skill หนึ่งครับ เมื่อมันถูกบายจากมือครับผมสามารถ superior call ลง rear guard ได้นะครับ skill ก็จะคล้ายกับน้องบาจันเนาะซึ่งตอนนี้บาจันพี่ว่าไม่ได้ใส่นะครับผมเพราะว่าบาจันเนี่ยมีข้อเสียอย่างหนึ่งคือเวลาน้องลงมาแล้วเห็นการ์ดโดนบายเนี่ย น้องเข้ามาคับ soul charge นั่นเองแล้วน้องก็ชอบ charge trigger เข้าไปนะครับผมก็เลย รู้สึกว่าใส่คนนี้ละกันนะครับตอนแรกว่าจะใส่ผสมแต่ว่า ใส่อย่างนี้แล้วกันน่าจะสะดวกกว่าในการเล่นนะครับผม ต่อไปไปที่เกรดสองครับ เกรดสองมาเริ่มที่ตัวใหม่ก่อน อย่างล็อกคลามดากรูน อันนี้พี่ว่าใส่แค่สามใบนะครับผมน้องมี skill ครับ บอกว่าช่อง rear ครับผม เมื่อจบ battle ที่มันโจมตีถ้า vanguard เป็น Dragonic Vanquisher นะครับ ย้ำนะครับว่า Dragonic Vanquisher ต้องเป็น Vanquisher เท่านั้น retire ตัวเองครับจั่วการ์ดหนึ่งใบ จากนั้นครับเป็นคอร์สครับผมบายการ์ดมือของเราหนึ่งใบครับ เลือก rear guard แถวหน้าคู่แข่งหนึ่งใบครับผมบาย ก็เป็นตัวเพิ่ม wave ได้นะครับ เพราะว่าเราใส่ตัวของซาทูร่าลงไปใน deck นั่นเอง พูดถึงแล้วก็ต้องมาเลยครับ อย่างซาทูร่าสี่ใบครับผมอ้อขออภัยครับสามใบ <coughs> ขออภัยฮะซาทูร่าครับจะมี skill สอง skill นะ skill แรกครับเมื่อช่อง rear guard เมื่อมันถูกอ่าเมื่อมันโจมตี hit soul blast หนึ่งจั่วหนึ่งใบ และใบ rear guard คู่แข่งในแถวหน้าหนึ่งใบครับ อีก skill หนึ่งครับ เมื่อถูกบายจากมือ superior call ลง rear guard และตัวมันบวกหมื่นนะครับผมก็เป็นตัวทำ wave ที่ดีนะครับ แต่ว่าถามว่าทำไมถึงใส่สามนะครับผม เพราะว่าเพื่อมองว่าซาทูร่านะครับเป็นตัวที่ base ทำ base ต่ำกว่าปกติพื้นฐานนะครับผมจริงๆมันก็มองเป็นเรื่องดีและเรื่องแย่ได้ในเวลาเดียวกันเนาะแต่ว่าพอซาทูร่ามีอยู่สี่ใบ แล้วเรามีฟูมันโตะอย่างเงี้ยครับ บางทีเราเปิด Accel แค่ช่องเดียวอย่างเงี้ยแล้วเราไม่สามารถที่จะบายซาทูร่าแล้วลงซาทูร่าซ้ำอย่างงี้ไปเรื่อยๆได้ เพราะว่าตัวเล่นที่ใช้บายเรามีจำกัดนะครับผม เราจะต้องมีใช้ตัวหนึ่งนะครับ เพื่อบายฟูมันโตะนะครับผม เพราะฉะนั้นซาทูร่าเนี่ยเราใส่ไปแค่สามใบก็พอนะครับ ต่อไปครับก็จะเป็นตัวของ Vortex Dragon นะครับผม ตัวนี้ครับเป็น skill ครับผมในช่อง rear guard เมื่อโจมตีถ้า van ถ้า vanguard เป็น Vanquisher soul blast หนึ่งจั่วหนึ่งใบมือหนึ่งใบนะครับผม ก็ข้อดีของตัวนี้เนี่ยที่มันดีกว่าตัวอื่นๆเนี่ยคือ เวลาตัวมันบายตัวของฟูมันโตะนะครับผม เราสามารถ superior ride ฟูมันโตะลงมาเพื่อให้ตัวเนี้ย power บวกหนึ่งหมื่นได้เลย มันจะได้เป็นตีหมื่นเก้านั่นเอง แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ดีกว่าๆของตัวอื่นๆเลยคือมันจั่วก่อนบาย เวลาเราไม่มีตัวที่มันต้องใช้ปั่น wave อย่างเช่นซาทูร่าหรือว่าตัวของเซนโบลหรือว่าฟูมันโตะอย่างเงี้ยครับ เราสามารถใช้โอกาสนี้ครับในการจั่วเพื่อหาได้นั่นเอง ก็ถือว่าเป็นการเพิ่มโอกาสนะครับผม ต่อไปครับก็สามใบกับโจโอนะครับผม ตัวนี้ก็รู้ๆกันอยู่นะครับว่ามันคือการ์ดเทพของนารุคามินะครับผม แต่ว่าพี่ก็ใส่ไปแค่สามใบนะครับ ไม่อยากใส่สี่นะครับผม รู้สึกว่าใส่สี่กินสล็อตไปนิดนึงนะครับ เกรดสองใส่เท่านี้ครับสองใบ ต่อไปไปที่เกรดสามเนาะ เกรดสามก็จะเป็นตัวของใบแรกครับ อย่าง Dragonic Vanquisher ครับ อันนี้ใส่สามอ่าทำไมไม่ใส่สี่นะครับผม เนื่องจากว่า Vanquisher เนี่ยพี่มองว่า ride แค่ครั้งเดียวก็น่าจะเพียงพอแล้วนะครับผม ถ้าเป็นไปได้สองครั้งนี่กำลังดีนะครับ แล้วก็ตัวใหม่ครับ อย่างตัวของ Dragonic Vanquisher FULLBRONTO นะครับผม ตัวนี้ครับมีทั้งหมดสาม skill ครับ มี skill แรกครับผม อ่า Continue ครับในช่อง vanguard ตัวนี้นะครับ นับชื่อว่าเป็น Dragonic Vanquisher ก็คือชื่อนี้นั่นเอง อีก skill ครับ vanguard เมื่อลงสนามครับผม unit ในแถวหน้าทุกใบของเราครับ power บวกหนึ่งหมื่นจนจบ turn ครับ ก็จะแปลว่าตัวที่มีอยู่ในขณะนั้นนะครับ ตอนเจ้านี่ลงมาเนี่ยจะบวกหนึ่งหมื่นนะครับผม แล้วก็อีก skill หนึ่งครับ อ่าขออภัยฮะ เมื่อการ์ดใบนี้ถูกบายในมือครับผมจาก turn คุณนะ ถ้า vanguard เราเป็น Dragonic Vanquisher ก็คือตัวนี้จะจริงเป็นตัวนี้ก็ได้นะครับผมพอนับชื่อเป็น Vanquisher เช่นกัน เอ่อทิ้งมือหนึ่งใบครับ จากนั้น ride การ์ดใบนี้ ลงช่อง vanguard ในสภาพ stand จากนั้นได้ลบหนึ่งครับผม และในช่วง end phase ใน turn นั้นนะครับ จะไม่สามารถได้รับ Imaginary Gift Accel ได้นั่นเอง และเมื่อจบ turn นะครับผม ride การ์ดเกรดสามจาก soul หนึ่งใบในสภาพ rest นะครับ ซึ่งความสามารถนี้นะครับ ใช้ได้ กับการ์ดชื่อเดียวกันเพียงหนึ่งครั้งต่อ turn เท่านั้นนะครับผม ก็แปลว่าสามารถ superior ride ได้เพียงครั้งเดียวต่อ turn นั่นเอง และมาสุดท้ายครับผมกับการ์ดที่เก่งมากๆครับ อย่างตัวของแจ็คกี้ช็อตดากรูน แจ็คกี้ช็อตครับก็รู้ๆกันอยู่แล้ว skill มันมีสอง skill เนาะ skill van rear ครับ อันแรกนะ van rear เมื่อตี vanguard ย้ำนะครับว่าตี vanguard ต้องตี vanguard เท่านั้นนะ บายมือหนึ่งใบครับ จากนั้นบายแถวหน้าคู่แข่งหนึ่งใบ ถ้าคู่แข่งไม่มี rear guard แถวหน้า จั่วหนึ่งและเมื่อจบ battle ตีในช่อง rear ครับ ถ้า vanguard เราเป็น Dragonic Vanquisher ก็คือตัวนี้หรือตัวนี้ก็ได้แหละ นำมาเข้า soul ครับจั่วการ์ดหนึ่งใบ ก็ใส่เกียร์สามไว้เท่านี้ครับสิบเอ็ดใบ โอเค เดี๋ยวต่อไปนะครับ เรามาดูวิธีการเล่นคร่าวๆของเจ้า deck นี้กันเลยนะครับผม ต่อไปมาอยู่กับวิธีการเล่นคร่าวๆของ deck นี้กันเลยนะครับเอ่อเพื่อจะเซตมือไว้ห้าใบประมาณนี้เนาะเพื่อให้ง่ายต่อการเล่นนะครับผม อ่าเดี๋ยวเราสับกองกันก่อนให้อยู่ในสภาพสูงนะ ชุบชุบชุบ อ่า Vanquisher นะครับผมก็จะเป็น deck ที่ อ่าพูดไงดี ต้องมีมือที่ดีค่อนข้างสูง ถ้าพูดอย่างนี้อัตรามือที่ดี ควรจะ keep มือให้ได้ ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับผม โดย key หลักนะครับพี่อ้นมองว่าจะต้องเป็นเซนโบดากอนนะครับ และ Vanquisher ร่างใดร่างหนึ่งนะครับผม เพราะว่า ตัวนี้เนี่ยมันจะเปิดหาอีกร่างหนึ่งได้ นะครับ แต่ถ้าให้ดีเนี่ยควรจะมี Vanquisher ร่างแรกนะครับผม เพราะว่าทำเกมได้ดีกว่า แล้วก็อีกใบหนึ่งครับ ตัวของแจ็คกี้ช็อตต้องมี นะครับใบนี้ ส่วนเกรดสองก็ ride ใครก็ได้นะครับ แต่ว่าอันนี้หยิบโจโอมาเพราะว่าน้องไปเทคที่ช่อง van เนาะเผื่อได้ใช้นะครับในกรณีเล่นจริง อ่ะ deck นี้เริ่มก่อนก็ได้ครับ เพราะว่ามันปรับ Accel ได้เลยอ่ะเริ่มก่อนครับท่านจนหนึ่ง ride ครับเซนโบ แล้วก็อันนี้คือ เราสามารถใช้ skill เซนโบก่อนก็ได้ครับ เพื่อที่จะรีด Vanquisher ออกมาหนึ่งใบก่อนที่จะจั่วนะครับผมเราก็ใช้เซนโบก่อนก็ได้เบอร์เจ็ด ติดอะไรขนาดนั้นอ่ะได้ Vanquisher ร่างแรกครับก็ขึ้นมือมา แล้วก็สับกอง เราก็ใช้ skill ตัวเริ่มครับตัวหนึ่งใบโอเคก็จบ turn ครับ พอจบ turn แล้วก็ รับหนึ่ง damage ซาตูล่าไอเมียเริ่ม turn เราครับตัวหนึ่งใบ Vanquisher ครับใส่สามครบเลย ride โจโอไปฮะ ก็ไม่มีอะไรครับ พอ ride โจโอถ้าเขาไม่ทำอะไรเราก็ตีเลยครับ ride check คีครับเอาให้โจโอหมดอ่าอีกฝ่ายกันสอง dam ละเราก็ปล่อย dam ต่อครับ ขีพลังครับการ์ดบ้างครับการ์ด เข้า turn เราต่อครับ turn จั่วครับผม เป็นโบเนาะเราก็ ride ครับวันฟิชเชอร์ Accel ทู เดี๋ยวไม่เห็นเดินลงมาให้ ตัวหนึ่งใบครับใน critical ไม่เป็นไร ทีนี้เวลาตั้งบอร์ดครับแนะนำให้ลงพวกกระทาสามไปก่อนเพราะว่า ตัวมันเนี่ยจะช่วยในการหาพวกฟูวันโตหรือว่าร่างแรกมานะครับผมรวมถึงเปลี่ยนมือได้เนาะ เราก็ลงที่ Accel ไปเลยครับ ปึ๊บไม่เจออะไรก็สับกล่อง ถ้าเขามี rear guard ครับก็กด counter blast van เพื่อบายได้อะเช่นเขามีอย่างเงี้ยก็บาย ชึบ อ่า แล้วเราก็ลงแจ็คกี้ช็อตครับ วันฟิชเชอร์ครับ ทีนี้ถ้า มือมันเป็นอย่างนี้เนี่ยสมมติว่าเราไม่มีตัวปั่นบายเนี่ยแล้วก็เล่นแค่นี้พอครับเอา van ตี twin drive ไปเช็ค second check อ่าไม่มีอะไรไม่เป็นไร ทีนี้ก็แจ็คกี้ช็อตตีครับ skill แจ็คกี้ช็อตนี่บายเลยครับ ฟูบันโต skill ของฟูบันโตครับทิ้งมือหนึ่งเราก็อาจจะทิ้งเป็น critical ก็ได้ครับพัฒนาเราก็ไม่น่าตาย ก็ทิ้งไว้ครับ superior ride FULLBRONTO จากมือ อ้อขออภัยฮะเราจะต้องได้โจทย์จากแจ็คกี้ช็อตก่อนเนาะเอาโจทย์ก่อน เราก็ทิ้งครับ superior ride FULLBRONTO เปิด Accel ทู <coughs> โจหนึ่งใบครับแต่ว่าฟูบันโตได้ลบหนึ่งนั่นเอง แล้วก็ลงสนามมาครับทุกตัวบวกคนละหมื่น หมื่น อันนี้เซนโบบวกหมื่นห้านะครับเพราะว่า น้องเห็นการ์ดบายแล้วนะครับก็คือตัวฟูบันโตเองแล้วก็หมื่นในตัวนี้ แวนก็หนึ่งหมื่นนะ อืม ทีนี้แจ็คกี้ช็อตตีเสร็จครับไม่มีแถวหน้าเข้าโซ่จนหนึ่งใบ เป็นโจโอครับผมแล้วก็ตีครับ ตี อ๋อนี่มันตีหนึ่งได้ได้เช็คดอตัวหนึ่งใบครับพลังให้ค่านี้ก็ได้ แล้วก็ตีสามหมื่นสอง ตี สองหมื่นแปดนะครับผมแล้วก็จบ turn ไปไม่มีอะไรเมื่อจบ turn ครับเราก็กลับร่าง กลับร่างเป็นเราพิเชอร์ร่างแรก ทีนี้ด้วยผลของ skill ที่บอกไว้ครับเราจะไม่ได้ Accel เนาะก็ไม่ได้ไม่เป็นไร ทีนี้เราก็ปล่อย dam ปกติ ไม่มีไม่มี Perfect Guard อาทิ้งฟูมาโตไปก็ได้ครับเรามีเกิน แล้วก็ heal guard อะไรอย่างนี้ก็ว่ากันไป นี่แล้ว turn เราครับเราก็ stand จั่วการ์ดครับผม ที่อ่าเราก็ ride ไปวันฟิชเชอร์ อีกรอบหนึ่งนะครับผมเพราะว่าเรามีในมือเกินอยู่แล้ว Accel สองตัวหนึ่งใบ ลงโจไปครับ โจ โจสองตัวเนี่ยเรียกว่ายิ่งโกงเลยนะครับผมแล้วก็ skill van blast หนึ่งใบ เรียกกับหน้าไฟครับแล้วก็เราบายคนนี้ครับ superior call ลง rear ลงกรงเล็บ อ่ะทีนี้ text van ครับแถวหน้าหนึ่งหมื่น ทีนี้วิธีการเล่นนะครับผมก็คือ โจอ่าไม่ใช่โจ van ตีครับ skill vanguard อ่าไม่ใช่ skill vanguard van ตี twin drive ไม่มี ไม่มีไม่เป็นไรอ่ะฮะ ทีนี้ก็เอาข้างนี้ตีครับ ใช้ skill ครับผม soul blast หนึ่งของ ตัวนี้เนาะ ตัวหนึ่งใบ ใบหนึ่งใบครับแล้วก็บาย FULLBRONTO ไปครับแล้วก็ใช้ skill ของ FULLBRONTO ครับผมทิ้งมือ superior ride ทีนี้ อ่า เมื่อเรา superior ride เป็น FULLBRONTO หนึ่งหมื่นจากตัวแรกอันนี้ที่มีไว้มันจะไม่ได้นะครับผมเพราะว่ามันเป็น continue เนาะไม่ใช่ auto ที่แจก เราก็ได้ Accel เพิ่มครับ ปึ๊บตัวหนึ่งใบ ตัวนี้นี้ Accel นี้ยังไม่ใช้วางไว้ก่อน อ่ะทีนี้ลงมาครับแจกเขาหน้าหนึ่งหมื่น คนนี้หมื่นห้า หนึ่งหมื่น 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 แล้วก็ หนึ่งหมื่นครับอันนี้จะเป็นสองหมื่นเจ็ดเนาะ ทีนี้เราก็ให้โจโอที่เรามีอยู่ครับตีถ้าเราได้ trigger ในการตีรอบแรกอันนี้เราก็ให้โจโอได้นะครับผม ตีสองหมื่นสี่สองหมื่นสี่ วันตีครับสองหมื่นสองได้เช็ค ปึ๊บฮิว เราก็ให้โจโอไปก็ได้ครับแล้วก็โจโอทั้งสองตัวครับคอตว่าสอง stand stand อ่าแล้วก็ตีต่อครับยี่สิบสี่ ยี่สิบแปด ยี่สิบสอง แล้วก็สามสี่นะครับผม ก็จะประมาณนี้แล้วก็ทำเหมือนเดิมอย่างนี้ทุก turn นะครับ ก็คือจบ turn ก็กลับร่าง กลับร่างเหมือนเดิมอย่างนี้นะครับผมแล้วก็เล่นแบบปกติแต่อันนี้คือ blast เราหมดแล้ว เพราะว่า deck นี้เนี่ยถ้าไม่ใส่โจโอเลยเนี่ย blast มาใช้อยู่ turn ละใบนะครับผมแต่พี่โอ๊ตเนี่ยใส่โจโอมาเพื่อ ใช้ทรัพยากร counter blast อย่างเต็มที่นะครับผม ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิป deck profile นารุคามิสาย Vanquisher นะครับผมสำหรับใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับพวกเรา AYAMA Capital ไปด้วยนะครับผม สำหรับคลิปหน้าจะเป็น deck profile ของ deck อะไรนะครับ เดี๋ยวเรามาคอยดูกันว่าจะเป็น deck อะไรสำหรับวันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย